ยังว่าเจ้าฮู้จักฮู้จักหมากกระเดิงงับอยู่
รู้จักแล้วเป็นไงมันก็เลยงับ
โอ้ยคนมีทั้งมาฮู้จักหมากกระเดิงงับกันนี่เด้
วันนี้ก็พบบ่าวข้อศอกคือเราพี่น้องเอ้ยอยู่โรงงานพี่น้องเอ้ยนี่โอ้ยหนาวหลายหิมะกำลังสิตก
งะตกพอดีครับโอ้ย
โอ้ยสิกี่ผู้ใดบ่นี่
วันนี้เป็นวันที่สามสิบเอ็ดปีสองพันยี่สิบนะครับเนาะ
เออ ครับ
เฮาจะไปซื้อหยังมาฉลองเว้าได้ไหม
เดี๋ยว ค่อยเบิ่งครับค่อย
ซื้อแนวซื้อแนวจางแนวจาง
แนวจางครับแนวจาง
คนสวยคนสวยเออก็สิพากันเอาขี่จักรยานไปเนาะครับเนาะ เฮาสิพากันขี่จักรยานไปเนาะครับเนาะ จะมาซื้อหยังครับ ฮะ
มา ไปเบิ่งครับไปเบิ่งว่า
ยังคิดบ่ออกเนาะ
มันจะออกเลย
ถ้าเลาะไปเรื่อยๆเนาะเฮาอยู่ตลาดสดนะครับมื้อนี้เนาะ
มาก็เลยพี่น้องเอ้ย
นี่ครับสิซื้อหยังมื้อนี้เนาะครับเนาะโอ้อยาก บ้านมาเลาะเรื่อยๆนะครับเนาะ บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิซื้อหยังนะครับเนาะ ของก็หลายเนาะ เห็นเหยื่อเนาะครับเนาะทางหน้าเนาะครับเนาะ
หัวแดงแป๊บเลยครับ
หัวแดงนี่จักหน่อยเนาะ เฮามาลุ้นกันว่า มันสิมีอยู่บ่ครับตับก็ลังเลอยู่ครับว่าสิซื้อหยังเนาะครับว่าว่าสิมาซื้อตับบัด ตับบ่มีเนาะพี่น้องเนาะก็เลยงงอยู่เนาะ
ซื้อน้ำผู้สาวเนี่ยครับ
การกินเป็นเรื่องง่ายครับเบิ่งผู้สาวเด้อ สิให้เบิ่งผู้สาวนะครับเนาะสาวขายขายหมูนี่ เพราะว่าเขาเขียงใดก็งามเนาะ อาหารทะเลเนาะครับเนาะ บ่ฮู้ว่าสิได้หยังเนาะครับเนาะเฮามาเบิ่งเนาะครับเนาะ สิได้หยัง ว่าสิเอาหอยแครงจักหมื่นหนึ่งนะครับเพิ่นสิกินอันนี้เนาะครับเนาะ อืมคือข้อยเนาะครับเนาะ เพิ่นว่าอยากลองอมเบิ่งก็ซิมเบิ่งนะครับเนาะ
นับก่อน
ห้าร้อยใส่อีกห้าร้อย
ว่าเขาใส่ไปเขาเอาเหรียญใส่ไหม
นะครับตากินแห้งครับ ยายหาเครื่องคิดเลขบ่เห็นบอกกันนะ มีใส่แอปแปล
สาม
ฮะ
ยังบ่เสียงมันอยู่
ขนาด นี่
บ่ถอดได้อยู่ดิ กินโดนก็บ่เสียไปเนาะ
มันหอนคุณให้หอน
นี่นะครับสั่งไปแล้วนะครับกล้วยม้านะครับเนาะเฮาสิกัดผู้ละคำเนาะ
อร่อยมันแซ่บได้ตอนเผ็ด
อืม
เอา แซ่บหลาย
อืมแซ่บแห้งพี่น้อง
แซ่บแห้งแซ่บแห้ง
ร้านกินอยู่บ่
โอ้ยเอาเลยครับเอาเลย อืม
อืมอืม รสชาติครับ จางจางแห้งเนาะลืมลืม
โอ้ย
จางครับพี่น้อง อืมลองให้ป่ะฮะคือกุ้ง
อืม
<laughs> ว่า
จางพี่น้องจางรสชาติจางครับ
คือกุ้ง <laughs> เอาผัวยายโรงงานเนาะใจดีแฮง ซื้อปลาหมึกให้พญาศาสตร์ใส่มันย่าไปหล่อลวงเราเนาะ ยายรักแรกบัดมาวันนี้ <laughs> เดี๋ยวไปพุ่น พอคนหูจักอยู่เนาะครับวันนี้เนาะ อ่ะอีกอ มานอนซื่อๆ อันนี้ก็เฮาได้ย้ายใจดีมาก
อ่าใช่ไหม
ใช่หรอบ่ จะเฮาได้ย้ายใจดีมาซื้อปลาหมึกให้นะครับเนาะอ๋อเราต้องเฮ็ดพิธีรับแบบจริงจังเลย เนี่ย ฮะ
ซื้ออะไร ซื้อหยัง
นี่ใช่ยังนั่นอืม
เขาบอกซื้อหมูมันยังบอก บอกว่าอีกก็
มันเราซื้อให้เราเองบ่
เราซื้อให้เราล่ะ
ใจใจดีเนาะ มันเราซื้อให้เราบ่ฮะไอ้ชาติ
คืออย่างเฮาแล้วแล้วว่า
ซื้อเฮาบ่เพราะเห็นเราซื้อเห็นเราซื้อได้อยู่ร้านนั่นนะ
บ่รู้เขาบอก
คืออย่างเฮาแล้วว่าออกไปนำกัน
เออเขาบอกเขาขอซื้อหมูมากินแน่เขาอ่ะ
สลังไงอ่ะนี่ครับยายเสื้อสีมอบให้เอามอบมอบมอบ โอ้ ดีแห้งดีแห้ง ถามแล้วตัวเท่าไหร่นี่ครับปัญญาศาสตร์จะสื่อพักเกียวครับ เกียวคือ
ห้าขวบคน
ไม่ตะจางเลยครับ
เออครับคือสีส่งเป็นตาจางอยู่หรอกเอาหลอดพญาศาสตร์
โอ้
ใหญ่นี่คือบ่ถามเนี่ยว่าเขาอยากกินยังวะ
เอาสนี้ละ
เอาทำนั่นแหละ
อ๋อเอ้าเขาสั่งกิโลบ่ กาเอาเลยเนาะ หอมเขาเรืออยู่ดิ
หอมไป บ่รู้
หอมปลอมหอมหยังบ่เอาไปใส่แจ่วบ่
หอมปลอมบ่มี
เออมีอยู่มีอยู่สั่งมาแล้ว
ตายแล้ว
อ๋ออีดีนะ
อืม
เดินทางไป หา เครื่องดื่มเนาะครับเนาะเพราะว่าสื่อพวกยังกับวัตถุดิบแล้วเนาะ เราจะไปหาวัตถุสุกเด้อบัดนี้ อันนี้พญานาคพญานาคพญานาค อ๋อยังสื่อยังบัดนี้ โอ้กักตัวเต็มที่เนาะเจ้าเนาะของเดี๋ยวก็ทำกินเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเนาะครับเมนูที่เราไปซื้อมามีหอยแครง ปลาหมึกฟรี
จุ้ง
ปลาหวานเอ้ยไก่ฟรีมาเบิ่งบ่าวขอสอกินหอยแครงเบอร์โซ่ครับใส่ผัก
อืม อืมเราไปน้องแกก็แล้ว
ใช้ร้ายหรอพี่ว่านะบ่าวขอศอก
สามสี่ตัวเลยวางเต็มผักเลย
อ่า
เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยว
เป็นจะกินแบบ
เอากุ้ง
ดิจิตอลนะครับเนาะ
เอากุ้งแล้วมากุ้งแล้วมา
เอา
เอาหัวกุ้งหัวกุ้งหัวกุ้ง
ใช้เลยดิ
เออหัวมาเจ้าอยู่หัว
<laughs>
เอาตัวกุ้งใส่ให้น้ำเนี่ยแกะตัวกุ้งให้น้ำเนี่ย
เอาขนมปังปลาด้วยใส่ด้วย
โอ้ยสิหลายอย่างพอเลย
ปลาหมึก ทะเลรวมเนาะ
เอาแกะให้แกะให้
อืมก็ดีเถอะ
ทะเลมันต้องมีปลามี
พอยังพอยัง
หัว
หมึกมีกุ้ง
ไป
มีหอยเนาะ
ใส่แก้วให้ใส่แก้วให้เบิ้ง
มันเป็นเบาเท้าได้อันนี้เบาข้อศอกได้เลย
หัวบ่อ่อนมานี่
ว่ากินได้อยู่ที่ดิบนะ
โอ้ยยังยัง
ได้แต่ข้าว
อืมข้าวเดียวอืม
โอ้ยเราเห็ดคักเนาะครับพี่
เบิ้
อ
น้องเนาะ
งครับเบิ้งคนใหืญ่
ม
บ่าวข้อสอบเรากินเรากินจางเลยครับเราหมักเผ็ดนะ เราหมักเผ็ดเผ็ดเรา
โอ้มันหลายโพด
อืมให้เบาข้าวซอก
อื
นี่เราหมักกระเทยเอ้ยกระเทียม
มอืม
อ
มากแน่
ื
แฮ่
ม
แน่อืมมาคำใหญ่
เบิ่งนะครับคำนี้ครับคำตาสวดเนาะครับพี่น้องเนาะ
อืม
ทำอะไร
หืม
คำใหญ่พี่น้องคำใหญ่
เฮ่เฮ่ทำอะไร
แฮ แฮ
เฮ่
แฮ
คำใหญ่พี่น้องโอ้หัวบ่ได้ก็มันคำใหญ่อะไรพี่น้องเอ้ย
แฮแฮก็แฮสิ
คักก็คักก็บ้าวเท้าเนี่ย
อ่าโถ่
เอาม้วนเข้าไปม้วนเข้าไปม้วน
ทำไง
โอ้ยเบิ่งนะครับทำตาสวดครับว่าตาสวดอ้าว้
เข้าไป ยกสูงยกสูงสูงเอาไปงัดเอาไปเอ ย
อืม
หานิ้ว
โอ้เผ็ด
เอาเบาเบาล่ำตัวเจ้าขึ้นออกเดี๋ยว เบาล่ำตัว
อ๋อ
เฮ้ย
จาก
มันบ่ม่วน
ว้าวว้าว
ดาวส้นตีน
เอาลำตัวเดี๋ยวเด้อ
โอ้ย
เอาลำตัวกินลงด้วย
ใครเนี่ย
อืม
ธรรมดาโหดไก่ลำตัวครับไอ้ลำตัวลองเมื่อเจ้า
อืม
เจ้าตั้มยาขาพญาใส่ระบอ อ่าผู้บ่าวลำตัวกับกินหอยแครงเหมือนกันนะเนี่ย
อืม
จัดไปเลยครับ
บ่าวใครใครหำ
ไอ้ลำตัวเพิ่นกินกับไปแล้วนะครับ แซ่บแซ่บนี่นะครับเนาะกุ้ง
กดขาแล้ว
ท่านได้กินน้ำมูอยู่ สดๆครับ จากตู้เย็น
พบกับเบาโคกน้องหน้า
มามามา
โคก
เอาแม่เขาจริง
โคกอีเลยพี่น้องเอ้ย
มา เนี่ย
เจียวบวงหนึ่งนะครับเนาะ ผักใส่ด้วยผักผัก
คนกินบ่คือหมูหรอกครับ
เอาผัก
หมูกินข้าวหูบ่กินข้าวปากพี่น้องเอ้ย อืม
ไก่ทอดไก่สุกแล้ว
อือหือมันจะแซ่บใช่ปะเนี่ย มักมะลาเฮากัดเข้าไปบ่มีบ่ อืม น้องเอ้ยโอ้เป็นแต่แซ่บให้โอ้
ขาเสือ
กุ้งเกาหลีครับมันบ่เป็นหยังหรอกครับ มันกักตัวแล้วซีๆมื้อแล้ว
กุ้งภาษาคอน
อืมโอ้ยบ่มีครับบ่มี บ่มีหยังกินได้กินได้พี่น้อง
เบาลำตัวเพิ่นกะ
บ่ลำ
นี่กันเนาะซื้อในวงการกินซื้อเบาลำตัวครับวงการแรปท่าไหนตัง
บ่ลำ อืม อืมอืมเนาะซิมของตัวนี้มากันครับนี่ถ้าผู้
เอา
อันนี้ก็ยัง
ใดบ่เคยกินนี่ก็ลองนะครับแล้วนี่
อันนี้มันยังอันนี้
อัน ข้างครับคาง
อ่า
ข้างกุ้ง
กุ้งอืมถ้าถ้าคนข้างสิเอ๊ะเอ๊ะ
คน ถ้ามันคนข้างกับกุ้งข้างมา
โอ้ตลกอีนี่พยาบาลหัว
อือหือ
แฮ่
บ่แม่น
เราลำเบาลำเบา
อืม
พอสอลืมลืม
บ่าวข้อศอก
โอ้ยเป็นจุหัวสดๆนะครับมึงเนี่ย
อืม ตามัน
เบาลำตัวเออเบาโอ้ยเบาขอสอ
ไปบ้านหัว หัวกุ้งนี่ไง
ผมแมนเบาขอสอกยังมา
อืม อืม มันเปลี่ยนมาจะยากไหมเดี๋ยว เอาอย่างแบบนี้
เบาขอสอกกินจาง
อืมกินมันครับมันสด
เบาลำตัวกินจืดเนาะ
ๆมันมันสำปะหลังนี่ครับ
เออเอาอีกแล้วครับ
มันกุ้ง
โอ้กินหัวเสียไปดีเพิ่นเนี่ยื
อ ม
เบาลำตัวเอาเจ้าบัดดิ
อืมว่าเอามาเลย
อ่าโซ่กล่องเนี่ยเดี๋ยวใส่กล่องนี่ เพิ่นมักวาซาบิอย่างเดียวด้วยเพิ่นนี่เออบาซาดเพิ่นว่าอ๋ออย่างนี้ เอาเหลาใส่ในปากเนี่ยที่ไผ
อืมที่ปะ
อืมเอาดีละเออ
ไว้ที่หัวมัน
เอาเอา รีวิวโซจูเนี่ยเป็นอะไร พี่น้องอยู่ไทยอยากบ่ครับนี่นะ
พี่น้องให้อยากว่าครับ ได้กินมาเด้อ
ถ้าส่องเฮาดังนี่เฮาสิซื้อเมื่อเพชร แจกเนาะ
สิแจก
อ่าถ้าส่องมีคนเบิ่ง
อ่า ท่านผู้ชมที
ฮอด่ร้อย
กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์
อืม
อันนี้ก็
ก็เจ้าของช่องจะแจกคนละขวดครับผม
เออ เออโอ
อันนี้ก็
้
เอฟ ซี นี่ครับนี่ เอฟ ซี ซื้อให้นี่ครับนี่กุ้งตัวใหญ่จริงๆก็ได้
แม่นอยู่บ่ หั่งช่องท่านได้เปิดมี เอฟ ซี เลย
เอฟ ซี อันห้องเดียวกันนี่นะ
โอ้
อืม
โห
คนเป็น เอฟ ซี เพิ่นก็เลยซื้อให้
แฟนคลับไก่โตว่าซั่น
แฟนแฟนครับใกล้ๆกันนี่นะ ถ้าแฟนบ่ขับก็บ่ได้ขี่ครับ
นะครับโบเป็น
อืม ครับบ่เปลี่ยน อืม อือหือตัวใหญ่เลยพี่น้องเลย มันต้องลวกต้องเรียกมันดอกพี่น้องเอ้ยมันบ่แซ่บ
โอ้กินดีขนาดครับปีใหม่ครับปีใหม่เกาหลี
ใส่ใส่สบิจังหน่อยพี่น้องเอ้ยตุ้ย
อืมบาซาดอีกแล้วบาซาดอีกแล้วโอ้โห
อือหือ โอ้ยหาสายยุ่มบ่ดีป่ะนี่ ตดใส่กันเหรอ
ไปเป็นศาสตร์ดิ
โอ้ยที่ปัญญาศาสตร์แล้วมือนี่
โอ้
โอ้ยหนอเรื่องที่ละเท่ามากเลย
เดี๋ยวสวนมุ่นถามปีก่อน
ไอ้มาทุกคนมาเลย
เดี๋ยวฟังฟังเลยขอยึดทองให้เนาะ กวดน้ำกวดน้ำเราเนี่ย
มันสิบาปมันบาปบาปไปนี่เลย
มันเป็นยังดอก